แฟนคลับแห่ถามเกิดอะไรขึ้น เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังออกโพสต์ประกาศเหตุผลที่เทงาน อีกทั้งยังลั่นแรงไม่ได้เงินจะไปทำไม กลายเป็นประเด็นร้อนภายในชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้ เมื่อนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุดเซ็กซี่ ที่ได้ฝากผลงานเพลงดังมากมายไว้ให้กับวงการเพลงลูกทุ่ง อย่างอาร์มชุติมา ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ฟาดอย่างแรงถึงสาเหตุที่ต้องเทงานทำให้แฟนคลับต่างเข้ามาแห่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ พร้อมให้กำลังใจแน่น อาร์มชุติมาโพสต์ฟาดเทงานนี้เพราะเหตุนี้ โดยก่อนหน้านี้อาร์มชุติมาออกมาโพสต์ฟาดเดือดใน Facebook ด้วยประโยคที่ว่า ต่อไปนี้ถ้าหนูไม่ไปงาน ขอโทษด้วยนะคะ ทำงานไม่ได้ตังจะทำไปทำไมจะบก หลังจากที่ได้โพสต์ประโยคนี้ออกไป อาร์มชุติมา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ของตนเองว่า เจ้าภาพจ่ายคนอื่นคนอื่นไม่จ่ายเราไง ซึ่งก็ได้มีแฟนคลับมากมายต่างเป็นห่วง และแห่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอาทิยังมีอีกเหรอนึกว่ามีแต่ ทางนี้อีกแย้วห่วงใยนะคะ คนทำก็เกินไป เดี๋ยวนี้จ้างนักร้องก็ต้องมีเครดิตติดไว้ก่อนจ่ายสิ้นเดือนอะไรแบบนี้เหรอ เป็นอะไรครับ สู้ๆนะครับ take care นะคะ เอ็นดูน้องสาว โดยก่อนหน้านี้อาร์มชุติมาก็ยังได้โพสต์คล้ายเป็นการตัดพ้อด้วยประโยคที่ว่า กูทำงานไปเพื่ออะไร ปรัชนีอัญประกาศคู่ ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจว่า เพื่อครอบครัวและความสุขของ FC ที่รัก ค่อยๆแก้ไขนะที่รัก love you big hug เพื่อวันดีๆของตัวเราเองและครอบครัวครับ เพื่อตัวเราเองและคนที่อยู่ข้างหลังสู้ๆนะ คนเก่งเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ สู้ๆนะครับ คนเก่ง เพื่ออนาคตตัวเองและครอบครัวนะอาร์ม